I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนักกอล์ฟตกปลานะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวของอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งผมได้ทำการระดมทุนเพื่อเอาไปซื้อนะครับผมคันเบ็ดนะครับผมที่ตรงงานมากขึ้นเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดสองขนาดนะครับ ขนาดที่หนึ่งก็จะเป็นขนาดที่เอาไว้เล่นสำหรับพวกอาจิหัว jig เล็กๆกับ micro jig เล็กๆนะครับแล้วอันดับที่สองก็สำหรับแคโรนะครับซึ่งอันดับแรกที่ผมจะมานำเสนอก็จะเป็นคัน kuying นะครับผมอ่า อาจิ Super ajing Light นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะตัดรูปให้ดูนะครับ โอเค ก็จะมีทั้งหมดสองคันนะครับโอเคครับงั้นเราก็มาชมที่คันแรกกันดีกว่าครับคันแรกก็จะเป็นคันปลาย solid นะครับผมปลายสีขาว อย่างนี้นะครับ ซึ่งคันนี้ มีจุดเด่นตรงที่ว่าปลายมันจะเด้งแล้วมันจะไม่ย้วยนะครับนี่จะเด้งได้นะครับไม่ย้วยแล้วคันนี้น้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเพียงเก้าสิบสี่กรัมนะครับผมประกบกับรอกที่น้ำหนักเบาได้ balance ที่ค่อนข้างดีนะครับผม อย่างนี้ครับอ่า balance นี่จะดีมากนะครับตรงนี้ ส่วนเรื่อง guide เนี่ยเป็น guide ของฟูจินะครับผม blank นะครับผมเป็น blank คาร์บอนทอรี่ห้าสิบตันนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้ทำให้น้ำหนักเบาและเหนียวนะครับแข็งแรงเราสามารถอัดปลาตัวใหญ่ได้นะครับเรายังรู้สึกมั่นใจอยู่นะครับผมไม่รู้สึกว่ามันจะไหวไม่ไหวนะครับ ส่วนด้ามจับนะผมก็กระชับมือดีนะครับผมเป็น อี วี เอ นะครับผม resist เป็นฟูจินะครับผมอ่า อ่า ลายไกด์เป็น Power Plus นะครับผมตรงนี้ ตรงด้ามผมจะมีรูปขึ้นให้ดูนะครับใกล้ๆ โอเคส่วนดีไซน์คันจะเป็นสีออกน้ำตาลอ่อนนะครับผม blank ตรงนี้เป็นลาย X-Cross นะครับผมอ่าตรงช่วงนี้เป็น X-Cross ตรงด้านโคนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น เป็นคาร์บอนนะครับผมรวมถึงปลายเนี่ยสามท่อนสุดท้ายจะเป็น solid นะครับผมส่วน สองอัน ก่อนสุดเนี่ยจะเป็น ของเขาทาสีขาวไว้นะครับซึ่งยังเป็น solid เหมือนกันข้อต่อมาจากสีขาวจะเป็นสีดำเป็น solid เหมือนกันครับผมอ่าแล้วต่อมาก็จะเป็น คันที่เป็นท่อปล้องนะครับตรงนี้ส่วนเป็นท่อปล้องนะครับนี่นะครับผม เป็นท่อปล้องไม่ใช่เป็นตรง นะครับแบบเสียบไป ไกด์เป็นทรงเทนะครับ ไกด์ ฟูจินะครับผมเป็นข้างในวงแหวนซิลิคอนนะครับ ช่วยลดเรื่องการเสียดสีของสาย พี อี แล้วก็สาย เอ็น ได้อย่างดีเลยครับ ตีทำระยะดีนะครับผมอ่าแล้วน้ำหนักเบานะครับเล่นได้ทั้งวัน พิกัด เจ็ดฟุตหกนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่เพียง สามพัน บาทนะครับผมสำหรับสเปคขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ อีกหนึ่งตัว โอเคครับ ไปตัวต่อไปดีกว่า โอเคครับ ก็เรามาที่คันต่อไปนะครับ เป็นคัน kuying เหมือนกันนะครับผม เป็นคัน Super Light ajing นะครับ ซึ่งคันนี้ weight ของมันคือ ลายนะครับผมที่ใส่ได้คือ พี อี ศูนย์จุดสี่ ถึง พี อี หนึ่ง นะครับผม weight สามขีดแปดนะครับ ซึ่งอันนี้เหยื่อระบุอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ถึง สิบห้า กรัมนะครับผมเหมาะสำหรับ micro jig ชายฝั่ง เป็นคัน cast นะครับผมที่สามารถ cast ได้ระยะไกลนะครับผมเนื่องจาก ทรงนี้เนี่ยนะครับแปดฟุตหกนะครับผมสองท่อนนะครับผมสเปคคล้ายๆกับคันที่แล้วเลยนะครับซึ่งคันที่แล้วจะเป็นปลาย solid แต่คันนี้จะเป็นปลาย tubular นะครับผมซึ่งเป็นปลายบ้องนะครับ แล้วไกด์ก็ยังเป็นคงเป็นฟูจิอยู่นะครับผมอ่าแล้ว blank นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมเป็นลาย X พัทผมเป็นลาย X เหมือน X Cross นะครับ พาดลงระดับด้ามนี้จน ไกด์ตัวแรกนะครับ ซึ่งคาร์บอน ห้าสิบ ตันโพลีนะครับเหมือนเดิมเป็นคันคาร์บอน ห้าสิบ ตันนะครับซึ่งเพิ่มความเหนียวเข้าไปนะครับ คันนี้นะผมสามารถรองรับ เหยื่อหนักๆได้ก็สามารถ cast ในระยะที่ไกลขึ้นได้และสาย พี อี ที่หนาขึ้นนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องการเล่นงานชายฝั่งที่ค่อนข้างจำกัดเรื่องเหยื่อ เพราะว่าถ้าเราอยากได้ feel แบบอ่อนๆหน่อยแต่เราหาคันที่ดีๆสักคันไม่ได้เนี่ยผมแนะนำคันนี้เลยครับ นะสามารถแทนก็ได้สำหรับคันนี้นะครับ ซึ่งคันนี้เหมาะกับประกบรอกนะครับผมเป็นรอก ได้ว่าฟูโก้นะครับที่ผมประกบอยู่เบอร์สองพันนะครับ ขนาดก็จะประมาณพอดีกันนะครับผมอ่าเราก็จะหา balance นะครับที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับผม balance ดีนะครับผมทำให้ใช้แล้วไม่เมื่อยมือนะครับคันอันนี้น้ำหนักที่หนึ่งร้อยสิบกรัมนะครับผม โอเค ซึ่งคันสองคันนี้เนี่ยครับทุกคน จะเป็น คันที่ถ้าทางต่างประเทศนะครับ จะประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะเล่นเยอะนะครับผมเป็นเล่น drop shot นะครับผมซึ่งคันนี้มันจะตรงงานกับสาย Texas rig แล้วก็ Carolina rig นะครับผมซึ่ง คันนี้สามารถเล่นได้ทั้ง ajing หรือว่าเป็นพวกปลาช่อนก็ได้ผมเท็กซัสนะครับผมแต่จะยาวไปหน่อยนะครับสำหรับเป็นวังเป็นบ่ออะไรก็ได้หมดนะครับอ่าโล่งๆนะครับ ดีซีก็เป็นฟูจิเหมือนเดิมครับผม สวยนะครับ ตรงนี้เป็นลาย Kevlar นะครับแน่น
มันเลี้ยวมันโอ้โห
ดีซีแน่นดีนะครับ ไกด์ซิลิคอนเหมือนเดิม โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวเพียงเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งในตอนต่อไปก็จะจะมาดูกันนะครับ ในการ test คันจริงๆว่าเป็นยังไง action นะผม feeling จะดีสมที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่านะครับ เราก็กดติดตามกันตอนต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไป แล้วก็ ใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ติดตามกันไปนานๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ